ขอโอกาสค่ะพระอาจารย์ กับเรียนถามว่าอย่าง คุณพ่อคุณแม่บิดามารดาที่ลูกมาบวชนะคะ ท่านจะได้ อานิสงส์อะไรคะเพราะวันนี้ โยมพ่อโยมแม่ก็มานั่งฟังด้วยแล้วลูกก็มาบวชเป็นภันเตที่นี่ค่ะ
นะฮะ ก็ การได้พบสมณะนะหนึ่งถ้าเขามีจิตเลื่อมใส อันนี้อารมณ์อันนี้เป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ นะ แค่เรามีความเลื่อมใสเนี่ยใน ญาติสาโลหิตของเรานะที่เข้ามาสู่ธรรมวินัย ความปิติเลื่อมใสตรงเนี้ย อารมณ์ตรงเนี้ย ทำให้เข้าไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้ หรือแม้เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้เขาอยู่ที่บ้านแล้วเขาเพียงระลึกถึง นะญาติสาโลหิตของเขาที่เข้ามาบวชในธรรมวินัยแล้วประพฤติปฏิบัติดีงาม อันนี้ก็เป็นเหตุให้สู่สุคติโลกสวรรค์ได้ ส่วนการที่เขาได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับสมณะนั้นพระศาสดาบอกว่าเขา จะได้ยินได้ฟังธรรม ได้ยินในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟัง นี่เป็น พุทธประสงค์อย่างยิ่ง เพราะจะทำให้เขาเป็นผู้มีปัญญา เหมือนกับที่ตรัสไว้อานิสงส์5อย่างของการที่สมณะ นักบวชผู้มีศีลเข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใดเนี่ย การมีจิตเลื่อมใสเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ การลุกลับกราบไหว้เป็นไปเพื่อการเกิดในตระกูลสูง นะการจำแนกทานตามสติกำลังนะการละความตระหนี่นะเป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ ตัวการจำแนกทานก็เป็นไปเพื่อการได้โภคะใหญ่และสุดท้ายคือการได้ฟังธรรมนะในนักบวชผู้มีศีลเป็นไปเพื่อ การได้ปัญญาอันใหญ่ นี่ก็คือประโยชน์นะในการเกี่ยวข้องกับสมณะ แต่ถ้าเป็นสมณะทุศีลพระองค์ก็จะเปรียบเหมือนผ้าเปลือกปอนะ ใครเกี่ยวข้องเข้าก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวนะ ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลนะจะเป็นไปเพื่อความทุกข์แก่เขาตลอดกาลนาน นะ ผ้าเปลือกปอเนี่ยสีก็ไม่งามราคาก็ถูก นุ่งห่มเข้าก็เจ็บเนื้อนะ พอเก่าแล้วก็มีแต่จะใช้เป็นผ้าเช็ดหม้อข้าวหรือทิ้งอยู่ตามกองขยะมูลฝอย นะ ภิกษุที่ทุศีลก็เหมือนกัน นะก็ ไม่มีค่าไม่มีราคาหมดความเป็นภิกษุไปเรื่อยๆอย่างนี้ อานิสงส์ของการเข้าไปเกี่ยวข้องก็จะไม่มีมาก การตามถวายบาตรจีวรเสนาสนะเภสัชให้แก่ ภิกษุที่ทุศีลนี้ก็จะไม่มีผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ นะ